สวัสดีครับ จากร้านชุมแพโซล่าเซลล์นะครับผมวันนี้นะครับเรามาติดตั้งนะครับ ผมอยู่ที่ บ้านหนองตาไก้นะครับอำเภอสีชมพูนะครับผม ติดตั้งเป็นชุดโซล่าเซลล์สี่แผ่นครับ อ่าเป็นแผ่นชนิด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ mono half cell นะครับผม จำนวนสี่แผ่น นะครับไปช่างก็กำลังตอกยึดขานะครับ อ่า อ่าเรามาดูน้ำกันนะครับผมตอนนี้แดดก็ครึมๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดน้ำเลยไป อ่ะ เมฆออกแล้วเปิดดูน้ำเลย นี่ทีมงานนะครับผมเด็กฝึกงาน ร้านชุมแพโซล่าเซลล์ อ่า เปิดมาเลยนะ <laughs> อ่านี่นะครับผมน้ำนะครับที่ได้นะครับ เอาแขนเทียบให้ดูหน่อยนะเอาแขนเทียบให้ดูหน่อย นี่ฮะโอ้ เอายืดไปอีกยืดไปอีกเอาเอาเท่าแขนเลย ยืดยืดเท่าแขนเลยเท่าแขนครับนี่เขาเรียกว่าเท่าแขนจริงๆนะครับนี่ฮะ นี่ครับ โอเคครับโอเคโอเคต่อเหมือนเดิมต่อเหมือนเดิม ต่อให้พ่อตาเลย น้ำไหลดีมากๆครับที่นี่นะครับหย่อนไปประมาณแปดท่อนนะครับผม เอาตรงๆ โอเคครับ ต่อตรงๆต่อตรงๆหมุนตรงๆเราไปน้ำกันครับ โอ้ไปไม่ได้แล้วครับตอนนี้เปียกหมดแล้ว <laughs>
ถ่ายทอดสด
เปียกหมดแล้ว
ถ่ายทอดสดแล้วมันต้องต้องเก็บเหรียญ ถ่ายทอดสดต้องเก็บ
อ่านี่ฮะน้ำไหลเต็มท่อฮะ เออ อ่านี่ฮะเต็มท่อดีมากๆครับ อ่า แต่ก่อนไม่มีน้ำมาแล้งครับนี่น้ำเต็มหมดแล้ว
ลูกสาวแม่เห็นเลยอ้าวแม่ผมก็นั่งอยู่
ครับอันนี้ก็ใส่ท่อเหลืองนะครับมาที่ตัวนี้เป็นแผงนะครับ ของโลเซนนะครับสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ ปั๊มของมิตซูนะครับ นี่นะครับมิตซูนะครับ กระแสโวลต์วิ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะครับผม อ่าแล้วก็กดสวิตช์นะครับดูได้นะครับ มอเตอร์นะครับเต็มที่อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย รอบนะครับ อ่า ถือว่าเต็มนะครับ แอมป์ เก้าจุดเจ็ด นะครับผม แล้วก็วัตต์ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม วัตต์นะครับ ถือว่าโอเคมากนะครับผม อันนี้ก็เป็นเบเกอร์แล้วก็ซื้อกันฟ้านะครับ ขายให้ควบคู่กันนะครับ แผงเรามาดูชนิดแผงนะครับยี่ห้อแผง
ก็
อ่า
ก็มันเหลือนั่น
อันนี้แผงโอเคครับแผง
บอกคนตัดให้ด้วย
สี่ร้อยห้าสิบ
บอกมันซ้ำนั่น
วัตต์สี่สิบเก้า โวลต์นะครับ
ตัดให้
ตัดมาตอดให้ข่อยในได้สร้าง
ได้ครับผมได้ครับ
เขียนแล้วอีกคนนึง
อ่าได้ครับผมได้ครับ อันนี้นะครับผมก็เป็นแผงเก้า busbar นะครับ
นี่นี่ก็
เก้า busbar ดูยังไงเก้า busbar ดูครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับเก้า busbar นะครับ เป็น half cell นะครับ อ่าเป็น half cell นะครับผมแผงสมัยใหม่นะครับ นี่นะครับผม น้ำไหลดีมากๆนะครับผมท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ร้านชุมแพโซล่าเซลล์ นะครับทางร้านนะครับบริการติดตั้งทุกอำเภอทุกจังหวัดนะครับ อ่านะครับวิ่งลงท่อเหลืองให้อย่างดีเลยเนาะ ครับ
จอดได้รุ่นนี้นะนี่
นี่นะครับผม นี่ นะครับ เจ้าภาพเรา ครับน้ำไหลก็ดีมากๆนะครับผมสนใจติดต่อเข้ามาครับสวัสดีครับ